สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับเพจ PS Auto Car วันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่จะมานำเสนอนะครับ กับ Chevrolet Captiva นะครับ รถ เจ็ด ที่นั่งอเนกประสงค์นะครับ เดี๋ยวผมพาชมสีรอบๆคันก่อนนะครับ สีรอบๆคันโดยรวมแล้วสวยนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ ฝาครอบตัวนี้ที่มันหลุดหายไปนะครับ ผมได้สั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อะไรยังไม่มานะครับ นี่ครับ แม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางก็ยังเหลือๆใช้งานได้อีกนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวรองท็อปนะครับ แอล ที โฟร์ wheel นะครับ ไปชมห้องโดยสารด้านในกันบ้างดีกว่าครับ คันนี้นะครับก็เบาะคนนั่งนะครับ จะปรับไฟฟ้านะครับนี่เป็นระบบไฟฟ้านะครับ เบาะสวยไม่มีขาดนะครับ นี่นะครับ คันนี้ไมล์วิ่งไปที่ สองแสนสามหมื่นกว่ากิโลนะครับ นี่สตาร์ทติดแล้วนะครับ ลูกกุญแจจะได้สองดอกนะครับ ได้เอ่อเป็นรีโมทดอกหนึ่งและดอกสำรองดอกหนึ่งนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์จะเป็นแอร์ดิจิตอลอย่างนี้นะครับนี่ครับ ดูห้องโดยสารแถวสองกันบ้างนะครับ นี่นะครับ เบาะไม่มีขาดนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ดูแถวสามนะครับ แถวสามก็เบาะสวยนะครับ ไม่มีขาดเช่นกันนะครับ มีแอร์ตู้หลังนะครับ เย็นสบายแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง มาครับ เดี๋ยวดูฝาท้ายกันบ้างดีกว่าครับ คันนี้นะครับ ฝาท้ายสวยเลยนะครับ น็อตฝาท้ายยังไม่ขยับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับ เบาะแถวสามสามารถพับลงไปแนบเสมอชิดกับพื้นได้นะครับ แถวสองก็เช่นกันนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับ ของ Captiva นะครับ ที่มันสามารถราบนอนและขนของได้เยอะนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ นี่เสียงเครื่องสตาร์ทติดอยู่นะครับ เงียบมากนะครับ นี่ครับ ก็เป็นโช้คให้เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำนะครับ คานหน้ายังเดิมอยู่นะครับ นี่ครับ กระโปรงมีรอยขันบ้างนะครับ ผมว่าน่าจะตั้งกระโปรงอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ แต่กระโปรงยังเป็นกระโปรงเดิมอยู่นะครับ เครื่องนิ่งมากนะครับ นี่ครับ ชักมาไม่มีไอนะครับ ใครหารถเจ็ดที่นั่งครอบครัวราคาถูกอยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ขอบคุณครับ